ฉันว่าบ่ใส่น่ะง่ายกว่า มันเบาๆ หนึ่ง มันเบาๆ หนึ่ง ดีกว่าอีก <laughs> ดีกว่าวะ <laughs> อยากเลี้ยวก็จั่งค่อยกวักฝั่งที่เฮาอยากเลี้ยว เออ ก็บอกแล้วว่าไม่ใส่ดีกว่า ไปเร็วด้วย เห็นว่าเลี้ยวง่ายเพราะมันเบา
สวัสดีครับ นะครับ เจอกันแล้วนะครับผม สำหรับผมนะครับ ช่างไปเรื่อยนะฮะ พอดีว่ามันตอนนี้นะ น้ำท่วมนะครับ ที่บ้านผมน้ำท่วมนะครับ ที่สวนนะ บ้านสวนเรือ นี่ฮะ สั่งนี่ครับ
เรืออย่างคือมาแบบนี้
เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งนะ จะเปิดให้ดูนะครับ แล้วเราจะพาไป
เรือพับได้ติ
สุกอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะเห็น เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะเห็น
เรือยางจังซี่ เขาเอิ้นหยังวะ
ใจเย็นๆ
เขาเอิ้นหยังวะ
นี่นะครับ
อัน คายัก คายัก
เรือ
เรือคายัก
เป็นเรือยางเนาะ เป็นเรือยางที่เขาไปตกปลากันนะครับ นั่งสองคนนะฮะ นี่นะครับ
เออ นี่
นี่ โอ้ มันมีร่องรอยการแกะ แต่ว่าเขา
อินไทม์ 300 ว่าซั่น
นี่นะครับ ดูรีวิวมาเนาะ เพิ่นก็ว่าใช้ดีอยู่เด้ เดี๋ยวเรามาลอง เพราะว่าหน้าบ้านเขาน้ำท่วม ต้องเดินลุยน้ำประมาณเอวนะครับ มาเกือบเดือนแล้ว
เปิดประสบการณ์ใหม่
เราก็จะลองดูประสบการณ์ใหม่ว่าเป็นยังไง นี่ ดูรีวิวมาพอสมควรละ เราเลยสั่งมา
มันให้อหย่างมาเนี่ย
อันนี้อะไรนี่
มันให้
อันนี้ใบพาย อันนี้ใบตัวนี้ก็ได้ อันนี้เชือก เชือกอะไรไม่รู้
เชือกร้อยนี่ไง ตามรูปนี่ไง เชือกร้อยนี่
เชือกร้อยตามรูป อ๋อ
นี่ เชือกร้อยนี่
อ๋อ ร้อยรอบเรือไว้จับแท้เลย
เชือกเซฟตี้
เออ ไว้จับ นี่ อ๋อ อันนี้เป็นตัวเรือนะนี่ คิดว่า
อันอย่างอีกอันไหนหั่น
ตัวเรือ
อันอย่างไหนหั่นนี่
อันนี้ โอ้ อันนี้เนี่ย นี่มันมาในกล่องมันมีให้นะครับ
หมดแล้วไปในกล่อง
หมดแล้ว ในกล่องหมดแล้ว เนี่ยสูบลม
โอ้ ปั๊ม
อันนี้ที่สูบลม อันนี้จุก
จุกนิรภัยนั่นแหละมั้ง นั่นเอาไว้ร้อยเชือกนั่นหรือเปล่า
มันมีครับ เพิ่นแถมกาวมาให้ด้วยนะครับ นี่ กาว ที่ว่าจะเป็นกาวปะแล้วก็แนวปะสองอัน
อ๋อ
แบบผ้าใบไหม
ได้มาจับเบิ่งเนาะ
ลองดู
มันหนาบ่ โอ้ เป็นตาหนาอยู่ด้วยล่ะเนาะ
อันนี้อะไรนี่
โอ้ เบาะ เบาะ
อันนี้เบาะนั่ง เออ เบาะนั่งข้างใน เป่าบ่ได้ เป่าบ่ได้
เบาะแฮงๆ เจ้าของบ่มีไม้อะ
เป่าบ่ได้เลยครับนี่ ยาวขนาดไหนนะ เพิ่นว่า ออก โอ้ แต่ว่าผ้าใบทรงหนาอยู่เด้
เห็นบ่ หนากว่าลูกโป่งออกกำลังกายฉันบ่
สูบอะไรนะ เป็นสามทางมันบ่
คิดว่าหนากว่าลูกโป่งที่ใช้ออกกำลังกายไหม
พอๆ กัน โอ้ บ่เท่า ออกกำลังกายหนากว่านี้ โอ้ ไปทางนี้พี่น้อง โอ้ มันต้องเหยียบจังซี่ ต้องมาเหยียบจังซี่
มันจะได้ง่ายป่ะล่ะนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาป้องป้องป้องปุ้งปุ้งปุ้ง
อันนี้ชั้นในป่ะ น้ำหนักเพื่อนว่าน้ำหนักประมาณ6 กิโลเด้อพี่น้อง ดึงนี่ล่ะ นี่
ไป
เออเนี่ย เอาแล้วข้างนอกมันมีบ่ข้างนอก ข้างนอกมันคือ บ่บวมพี่น้อง หรือมันเป็นตัวเดียวกัน งามแท้เป็นตะกล้าไปไว้บ่ล่ะ มันสิบลักน้ำเฮาบ่ล่ะ
เรือคายักเป่าลมแบบ3ที่นั่งก็คือผู้ใหญ่ได้2คนบวกเด็กเล็กได้อีก1คน เป็นวัสดุก็คือเป็นโพลิเมอร์ PVC ขนาด231คูณ115เซนติเมตร ขนาดภายใน หลังเติมลม140คูณ50เซนติเมตร น้ำหนัก ที่รับได้ทั้งหมด300กิโลกรัม อุปกรณ์ก็มีไม้พายให้2อัน เบาะลมอิสระ
บ่ นี่ จุกปิดปกติเป็นจุกปิดจังซี่เห็นบ่นี่มันมาจังซี่เนาะ นี่ปกติมันจะปิดมาจังซี่เห็นบ่อันนี้เราสูบในกรณีสูบอันนี้สูบ3แล้วเด้
สูบข้างใน
สูบมันเต็มแล้วเด้เนี่ย3ลมเนี่ยเต็มแล้ว3อันนี้อันนี้
จุก3อันนี้สูบเต็ม
สูบเต็มแล้วนี่เต็มแล้วทีนี้เราจะมาสูบตรงนี้มันแยกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยสูบมันนะ ปกติมันจะเป็นรูมา เมื่อกี้เราเห็นเนาะมันเป็นรูมาเนาะ มันเป็นรูมาแบบนี้ นี่ มันจะเป็นรูมาอย่างซี่เนาะนี่เนาะมันจะมีแถมมาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกชุดนี้อยู่ข้างนอกเราก็มาปิดนะครับ ปิดเพื่อที่จะสูบอันหนึ่งอันใหญ่สุดข้างนอกมันครับ
เมื่อกี้ถามว่าปิดมันออกทางพี่ป่ะ
บ่ออกคนละอย่างกัน
อ๋อเขาเข้าใจผิดจะ
ซื้อผิดแมนนี่มันอยู่นี่มันแยกกันนี่หนึ่งสองสามนี่ข้างหน้าแยกกันแล้วอันนี้ตัวที่สี่อันใหญ่
เดี๋ยวเมื่อกี้สูบใส่อันที่สาม
อันสามสูบตัวนี้
สูบนี่บ่
แมนแมนสูบนี่แมนอันนี้อันที่สามหนึ่งสองสามนี่มันแยกกันสี่เป็นสี่อันเด้มันสามอันเราผิดแรกกับพี่ขโมยนี่สี่สุดท้ายนี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวข้างนอก
ใช่มันแถมจุกมาฮะปิดจุกก่อนแล้วเขาแกะนี่ออกหมุนหมุนอันสี่เหลี่ยมนี่ออกปึ๊บบอนี่บอนี่เป็นรูสี่บอนี่แล้วเขาก็เอานี่แกะนี่ออกแกะนี่ออกเป็นรูตัวนี้นี่เสียบเข้าไป
อ๋อ
เสียบไปสินี่แล้วก็สูบข้างนอกไป
มันก็ดังเลย
มันมีการย้อน นี่มันข้างนอกมันค่อยใหญ่ขึ้น ข้างนอกมันปริมาณลมมันเยอะ มันก็ต้องใช้อันใหญ่ ใช้รูใหญ่จังหน่อย นี่เห็นปะ เริ่มแล้ว มาเริ่มขึ้นแล้วเห็นปะ นี่ มันมีการย้อน คือเวลาเราดูดปุ๊บ ลมมันสิบ่ออก แต่ว่าดันเข้าปุ๊บจะปุ๊บ เปิดเข้าสิ เอากันย้อนนะ มาเริ่มมาแล้ว เอามา
เอา หลังจากเวลาผ่านไปเนิ่นนาน
สูบลมนะครับ
ในการสูบลมได้ใช้เวลาพอสมควรเด้
แม่นแม่น
ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีพุ้นละ
นี่ครับ สูบ
ห้อยเชือก เขาก็ห้อยไปตาม
ตามรูเลยพี่น้อง
รูแบบนี้แหละ นี่รูจังซี่ ตามรูจังซี่ นี่ ห้อยไปตามรู เสร็จแล้วประมาณนี้
มันจะเหลือข้างหลังเลย มันจะเหลือหลายอย่างหนึ่งเขา แต่ว่าเขาประยุกต์ใส่ห้อยอยู่ตรงนี้แหละ เวลาเพื่อเขาจับเรือยกเนาะ สองคนเนาะ จับสองคนข้างหลังกับข้างหน้าเนาะ ข้างหน้า
ข้างหน้ามีเนื้อหิ้ว
ข้างหน้ามีเนื้อหิ้วอยู่แล้ว แม่น เขาก็เลยใส่มาว่ากะว่าเขาใส่ข้างหลังให้มันหลายๆอย่างหน่อย เพื่อเขายกพร้อม
ข้างหน้าเป็นตัวหิ้วจังซี่
แม่น
นี่ อันนี้ก็เป็น บ่ได้เป็นพลาสติกแข็งนะ นี่เป็นพลาสติกนิ่มๆ
เขาเลยมาใส่ข้างหลังเพื่อเขาได้ยก เพื่อเขาได้จับยกเนาะพี่น้อง นี่ เพราะมันเหลือนิดนึงเนาะ เขาก็ใส่มัดเลย เพื่อให้จับยกข้างหลังนี่
เป็นตาลุยบ่นี่ เฮาต้องหาแนวมาลนบ่ไฟนะ
ไม่ต้องดอก มัน
นี่ไหม นี่ไหม ตรงนี้ไหม
มันกลุ่นอยู่แล้ว
โอ้ เขาลนไว้แล้ว
แม่ลนไว้ให้แล้ว นี่เพื่อจับ ลองจับเบิ้งข้างหลังดู ลองจับยก นี่พี่น้องนี่เห็นปะ
นี่ยกสองคนได้นะ
เพื่อจับยกเนาะ เพราะมันเหลือเชือกมันเหลือหน่อยนึง
ยกสองคนได้จ้ะ
แม่น อุ้ยเบามากเลยอ่ะ <laughs> เออ นี่เบากว่าถังปูนเขาอีก นี่ไหนล่ะพี่น้อง แค่นี้ละ ชุดมันแค่นี้ละ
เดี๋ยวเขาจะไปรีวิว
มานะครับ ผมจะลองขึ้นถ่ายนะครับ เป็นแต่ไอ้นั่นบ่ โอ้ หนักเติบเลยเนาะ คนนะ อันดับแรกคือมันจะยุบหน่อยนะครับผม
อ๋อ นั่งคือบ่นั่งเทิงเบาะ
คนเดียวได้นะ คนเดียวได้นะตรงกลางนะ
บ่ นั่งเทิงเบาะ
บ่
ตรงกลางมันก็พับตัวเนาะ นั่งตรงกลางเรือก็พับตัวเนาะ เขาไม่ได้เรือไปทางนั่งตรงกลางเนาะ เห็นบ่มันบ่พับได้นี่ถ้าเขานั่งตรงกลาง ต้องนั่งข้างๆนะคะ
นั่งเบาะเนาะ
ไม่ใช่นั่งตรงกลางนะคะ
นั่งเบาะนั่งเบาะ
นั่งเบาะนะคะ แต่ว่าเบาะไม่รู้เราปิดดีเปล่า จับสองไม้ทีนี้ จับไม้เดียวมันจะหมุนไปหมุนมา จับสองไม้สิ
เออเดี๋ยวมันจะหมุนไปมาว่ะ
จับสองไม้ทีเนี้ย
สองไม้หมุนสองไม้ ลองใส่พยักดู
หัดพายเรือก่อนนะคะ <laughs> อันดับแรกต้องหัดพายเรือก่อนนะคะ เธอลองบ่ใส่ดูป่ะที่นี่ ลองบ่ใส่ฉันว่าบ่ใส่น่ะง่ายกว่า มันเบาๆหนึ่ง มันเบาๆหนึ่ง ดีกว่าอีก <laughs> ดีกว่าวะ <laughs> อยากเลี้ยวก็จังคอยกวักฟังที่เขาอยากเลี้ยว
เออใส่ดีกว่าว่ะ
เออ ก็บอกแล้วว่าไม่ใส่ดีกว่า ไปเร็วด้วย เห็นว่าเลี้ยวง่ายเพราะมันเบา
โอเคนะครับ จากที่เราไป ทดสอบมาเนาะทดลอง เอามาใช้งานดูนะครับ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราพายไม่เป็นนะฮะ <laughs> มันจะหมุนนะครับเพราะมันเบาเนาะ มันเบา มันจะหมุนนะครับสำหรับมันไม่เคยพายเรือเนาะ มันจะหมุนมันจะเบา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเรานั่งมันจะต่ำมาก มันจะต่ำมากแล้วมันจะเนี่ยไอ้มันดูใกล้ๆนี้มันเห็นไหมเนี่ยพื้นในเวลาเราเหยียบเรานั่งมันจะบุ้มบุ้มยุบลงไปเนาะ นี่ยุบลงไป ที่คิดได้ตอนนี้ก็คือว่าจะต้องหาไอ้
โฟม
แผ่นโฟมเนาะนี่อันแผ่นโฟมให้มันนูนให้มันสูงขึ้นมานิดนึง เพื่อเวลาเรานั่งมันจะได้สูงขึ้นเราจะได้พายง่ายขึ้นนะครับ ที่เราคิดได้ตอนนี้นะครับ อันนี้มันก็ยังต่ำมันนั่งปุ๊บมันก็จะยังต่ำไปอยู่
เบาะมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องสูบลมให้มันตึงกว่านี้
สูบ
มันก็จะ
ตึงกว่านี้ให้มันเต็มกว่านี้นะครับ
ใช่ อันนี้มันเหมือนลมมันยังไม่แน่นเท่าไหร่
นี่แหละ
แต่ว่าพายง่ายถือว่าพายง่ายนะมันเบา
ไปไวอยู่ดิ พายง่ายไปไวอยู่สำหรับใครที่กำลังมองหาเรือยางอยู่นะครับ ก็เอา
ที่ยกเก็บง่าย ยกเก็บสะดวกยกข้ามสะเทินน้ำสะเทินบก
เราแบกมาง่ายอยู่แหละถือคนเดียวได้เลย แบกใส่มือคนเดียวได้เลยครับ ก็ถือสำหรับใครที่กำลังมองหาเรือยางอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็พาย เองมันก็จะ ยบอย่างนี้แต่ก็ไปได้อยู่ดิ ไปได้อยู่ไม่เปียกแต่ว่าเราลงเล่นน้ำด้วยแหละ เด็กๆก็จะชอบโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับผมขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ